ร้าน Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม Call of Duty Warzone Modern Warfare 3 และ Call of Duty Mobile นะครับ สามารถเติมได้ทุกแพลตฟอร์มในราคาประหยัดถูกสุดๆ สามารถเติมได้ที่แอดไลน์ Richman Shop มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เติมถูกเติมง่ายเติมไว เติมเกมกับร้าน Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอะไรอ่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ที่เข้ามา เรียกว่ามาเข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนสไตล์กันนิดหน่อยสำหรับอธิบาย patch notes นะครับ ในซีซั่นที่ 4 ปัจจุบันนะครับ ก็คือตอนนี้อัปเดตมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะไม่รู้ว่าอัปเดตแต่เมื่อวานเลยหรือเปล่าตั้งแต่เมื่อเช้าเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมวันนี้ก็จะคัดมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นเฉพาะปืนที่คนเล่นเนี่ยว่ามันปรับอะไรบ้าง เอาตรงคือปืนที่ชาวบ้านเขาเล่นกันส่วนใหญ่ซีซั่นนี้ปรับเยอะมากครับ SMG ปรับประมาณ 4-5 กระบอก AR 4-5 กระบอก MG เอย snipe เอยนะครับ แล้วก็มีปืนสำคัญที่ buff ไปแล้วก็โดน nerf กันไปตามๆกันนะครับผม มี perk อะไรก็ buff nerf มาปกตินะครับ เหมือนเดิมเนาะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะครับการอัปเดตของซีซั่นที่ 4 นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในตอนนี้นะครับในตัวเกมเรามีอัปเดต skin ที่กลับมาขายก็จะเป็น skin อะไรวะChaos and Order นะครับ skin นี้ก็ เป็น skin ที่ ผมมองว่าสวยเลยนะสำหรับ Mythic ถ้าใครที่ชื่นชอบโอเดนนะครับโอเดนนั่นแหละปืนแรงๆนะครับแบบ 2 นัดตายนะครับก็คือยิงแรงที่สุดแหละในบรรดา AR ในเกม วงเล็บไม่นับ Man-o-war นะครับไม่รู้ว่า Man-o-war ตอนนี้เป็นยังไงนะครับถ้าใคร test แล้วลอง comment กันได้นะครับ ก็โดน nerf มาหนักอยู่นะครับ สำหรับโอเดนนะก็เป็น skin ที่สวยครับปืนแรงแล้วก็ในแข่งก็มีให้เห็นมีให้ใช้นะครับเนาะแต่ว่าซีซั่นนี้ก็ไม่ได้มีปรับอะไรเนาะสำหรับเจ้าโอเดนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งผมแนะนำให้เก็บนะเป็น skin ที่สวยเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยแล้วก็เอฟเฟกต์ค่าโคตรอลังการนะครับ ก็คือปืนฟาวันนะครับ skin Bright Blade นะครับแล้วก็เวลาใช้กับมีดดาบของเขาอะดาบมันอันไหนวะเวลาใช้กับดาบอันเนี้ยแอนิเมชันเขาจะเปลี่ยนด้วยนะครับมันก็คือแอนิเมชันเขาจะประสานแอนิเมชันกันเท่มากๆนะครับผมนะก็ใครที่มีก็ลองมาขิงๆกันได้นะครับใต้ comment เนาะสำหรับใครที่หาร้าน เติมเกม Call of Duty Mobile นะครับและเกมต่างๆมากมายแนะนำร้าน Richman Shop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ปืนสาย SMG กันก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ย SMG ในณปัจจุบันเนี่ยปรับอะไรกันมาบ้างเอ้ย SMG อยู่นี่ อ่ะ SMG นะครับกระบอกแรกเลยที่ปรับมาเนี่ยนะครับ cordite เนี่ยผมไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาเล่นกันหรือเปล่าแต่ผมมองว่าน่าจะโอเคนะน่าจะ มีคนเล่นบ้างนะครับ ในโหมดธรรมดาผมเห็นคนเล่นนะครับ ก็คือตัวปืนนะครับ เวลาเราโดนยิงสวนมาอะไรมาเนี่ยเขาจะลดอาการกระตุกลงประมาณหนึ่งนะครับ ก็ผมให้เขาประมาณหนึ่งประมาณ 10 15% 20%แล้วกัน อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ เหมือนใส่ของแต่งพานท้ายลดกระตุก 1 ชิ้น อ่ะ พูดงี้ดีกว่านะครับ feel ประมาณนั้นก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ กระบอกต่อมาเป็น msmc นะครับ กระบอกนี้เนี่ย แต่ก่อนเนี่ยมันเคยเป็นปืนที่ดีมากๆอีกกระปืนหนึ่งเลยนะ ในก่อนที่จะแบบมีพวก mac-10 พวก CBR4 หรือปืนอะไรที่แบบเป็นมะเร็งประจำในประเภทของ SMG ทั้งหลายนะครับเนาะ msmc เนี่ย buff ก็คือยิงหัวแรงขึ้นนะครับ ยิงตัวแรงขึ้น แล้วก็ยิงแบบ hip fire หรือว่ายิงแบบ off scope ยิงแบบไม่เล็งเนี่ย ความแม่นยำดีขึ้นด้วยนะครับนะก็คือทำให้กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้น ตอนเรายิงแบบ off scope ยิงแบบ hip fire ยิงแบบไม่ขึ้น scope นั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็นกระบอก ใหม่เลยล่าสุดเลย tech9 นะครับ tech9 นี่เป็นปืนโกงมากๆนะ ถ้าแต่งดีๆนะครับ แต่แบบ auto ผมมองว่ามันโคตรกากเลยนะครับ แต่ถ้าแบบ burst เนี่ยโคตรเกรียนนะผมมองว่าอย่างนั้นนะ ก็มีคนเล่นบ้างใน rank นะครับ ก็คือถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยก็ถ้าให้มันยิงได้อะ ผมว่าแม่งลูดชุดเดียวหายแน่นอน แล้วก็ buff อะไรที่แบบสำคัญสำคัญแม่งมาด้วยนะครับ ก็คือ ระยะ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ปืนมันนะต้องการระยะ damage แบบสุดๆเลยเว้ย จะ buff มาแค่ 1% 2%แม่งก็รู้สึกว่าน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะครับ แต่นี้ buff ระยะ damage มาเพิ่มขึ้น แล้วก็ในโหมด BR เนี่ยจะยิงแบบ hip fire ยิงแบบไม่ขึ้น scope อะแรงขึ้นนะครับ ไม่ได้แรงขึ้นดิ ยิงแบบแม่นยำขึ้น เวลาเรายิงแบบไม่ขึ้น scope นั่นเองนะครับ ก็บอกอีกกระบอกหนึ่งเป็น mac-10 ครับ mac-10 น่าจะเป็น ลูกพี่ลูกน้องกับ Fennec นะครับ แต่เอาจริงตอนนี้แดก Fennec ไม่ลงแล้วนะครับ ถึงก็จะลั่นไวแบบสายฟ้าแลบก็ตามนะครับ แต่ damage ค่อนข้างง่อย ในตอนนี้ก็ buff ระยะ damage ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ในระยะใกล้ระยะกลางนะครับ ระยะ damage เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าระยะไกลไม่เพิ่ม มันก็วัดกับกระบอกอื่นยากอยู่ดีนะครับ แต่เดี๋ยวมาลองให้ดูกันแน่นอนนะครับ มันเป็นปืนสามัญประจำบ้านอยู่แล้วสำหรับ skin legend ของเขาแต่ละอันเนี่ยผมมองว่าเป็น skin ที่สวยเลยนะสำหรับ mac-10 นะครับ ก็แนะนำว่า ใครที่หาปืนเล่นลำบากลำบากนะครับ เบื่อ meta ก็ mac-10 ก็เป็นหนึ่งกระบอกที่น่าสนใจเนาะมันลั่นไวแบบลูดพืชพืชเลยอะแล้วมันมีแม็ก50นัดด้วยนะคือยิงแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันลั่นไว120มีแม็ก50นัดอะมันเป็นอะไรที่ลงตัวกลมกล่อมอะไรอย่างนี้ปะประมาณนั้นนะครับ CBR4 ครับ CBR4 Movement ของตัวปืนโดยรวมนะครับ ในพวก delay ลดลงนะครับ การทำ action นู้น action นี่ไวขึ้นครับ แล้วก็อาการกระตุกเมื่อถูกยิงเนี่ยลดลงนะครับสำหรับ CBR4 เนาะ มันไม่ได้ buff damage ระยะ damage พวกความไวกระสุนโดยตรงอะ่ะ ผมมองว่า เอามาเล่นได้ไหม ได้ครับ มันเป็นปืน SMG ที่ดี ใน top 10 ของ SMG อ่ะต้องมี top 5 SMG ต้องมีมันแน่นอน แต่ว่าถ้าในเทียบระดับ meta ตอนนี้ Switchblade แล้วก็ Fennec อะไรพวกนี้แล้วก็อะไรอีกอะ มันมีอะไรอีกวะ SMG ที่มันแบบ meta ไม่มีแล้วเนาะ พวกSwitchblade Fennec อะถ้ายังไม่ได้เจอปืนกระบอกไหนที่ buff damage อัตราการลั่นเอยความไวกระสุนเอยโดยตรงเนี่ย ผมบอกเลยว่าน่าจะกิน 2 กระบอกที่ยากนะครับที่เป็น top tier meta เนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับ SMG ที่ปรับมาเนาะ อันนี้ก็คือผมพยายามพูดแทบจะทุกกระบอกเลยนะครับก็คือพยายามไม่ข้ามเลยนะครับ AR ครับ AR เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่า AR เนี่ย buff มา เป็นกระบอกสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับเป็น meta buff กระบอก meta 3 กระบอกนะครับแล้วก็นอก meta 1 กระบอกนะครับ กระบอกแรกเป็น type 19 ครับเป็นปืนที่เรียกว่าผมค่อนข้างเจ็บใจตัวนี้ว่าแม่ง skin แดงมันเหลือช่องเดียวจะได้อยู่แล้วและแม่งหมดก่อนนะครับ อารมณ์เดียวกันหลายๆอันเลยนะ type 19 ลดการกระจายตัวของลูกกระสุนลงครับก็คือเหมือนกระสุนมันจะกระจายน้อยลงในระยะกลางระยะไกลเนาะแต่ว่า เรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ช่วยแหละช่วยในการสเปรย์ระยะไกลนะครับผมไม่ได้แต่งสายระยะ damage นะ ไม่ได้แต่งสายระยะ damage ขนาดนั้นผมแต่งแบบแนวนิ่งๆอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยเห็นผลกับไอ้ตรงนี้เท่าไหร่นะเพราะผมไม่ได้เน้น แต่งระยะ damage แล้วไม่ได้เพิ่มความนิ่งความอะไรของมันเนาะ ก็คือผมแต่งไอ้ตัว grip ตัวนี้ของมันนะครับลำกล้องตัวนี้ มันทำให้นิ่งอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วผมก็เลยไม่ค่อยเห็นข้อสำคัญตรงนี้เท่าไหร่แต่ว่าปรับมาก็โอเคครับบางกระสุนอาจจะมีหลุดวงโคจรเป้าเราบ้างนะครับมันอาจจะหลุดเป้าเราเป็นเล็กน้อยบางนัดก็อาจจะช่วยให้มันเข้าหัวศัตรูดีขึ้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจต้องไปลองกันนะครับ เดี๋ยวมาลองให้อีกรอบนะครับก็คือลองไปแล้วรอบหนึ่งสำหรับ type 19เดี๋ยวลองให้อีกรอบแล้วกันเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า มัน เปลี่ยนขนาดนั้นไหมถ้ามันเปลี่ยนเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับสำหรับ type 19เนาะอีกกระบอกหนึ่งก็ใกล้ๆกันครับ grau 5.56 โดน nerf นะครับเนาะ grau 5.56 เนี่ย movement โดยรวมเนี่ยลดลงเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรื่อง damage อัตราการลั่นความไวกระสุน แล้วก็ความนิ่งระยะ damage เนี่ยยังเหมือนเดิมก็คือผมว่ายังไงก็ยังเข้าขั้น meta เหมือนเดิมแต่ว่า ในระยะประชิดหรือการที่เราจะต้องการให้มันแบบ กดขึ้นลำ scope ปุ๊บกดปุ๊บมาปั๊บยิงปุ๊บออกปั๊บ แบบกด reload ปุ๊บเสร็จปั๊บอะไรพวกเนี้ย movement โดยรวมของมันนะครับในการ delay อะไรต่างๆอาจจะลำบากมากขึ้นนะครับเนาะก็คือเหมือนเขา nerf อ้อมๆทีละนิดละนิดอะเดี๋ยวอีกหน่อยแม่งก็เจ๊งนะครับสำหรับ grau 5.56 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเนาะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมมองเลยว่ามันยังเป็น meta ที่เก่งอยู่นะครับเนาะอาจจะ drop ลงเล็กน้อย 5% 3-5% 10% ก็ว่าไปนะครับ แต่แม่งก็ยังเป็น AR ที่ดีที่สุดอีกกระบอกนึงอยู่อ่ะผมมองว่ามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้ nerf สิ่งที่มันจะทำให้มันกากลงเลยนะเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะมันก็ยังดีอยู่นะครับสำหรับ grau 5.56 เนาะ เราคิดอะไรมากแล้วกันใครที่แบบเห็นปกคลิปแล้วว่าโดน nerf อะไรเงี้ยหรือว่าเห็นปกคลิปเห็น ทางเพจหรือเห็นคลิปใครมานะครับว่าโดน nerf เนี่ยผมก็บอกเลยว่าไม่ต้องตกใจนะครับนะมาดูคลิปผมคนจะอุ่นใจขึ้นแน่นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ กระบอกต่อมาเป็นกระบอกที่โดนแล้วนะครับสำหรับ man-o-war เนาะสำหรับกระสุน Thermite ของเขานะครับกระสุน Thermite ของเขาเนี่ย ลดการกระจาย damage ของตัวไฟของกระสุนไฟงงไหม เวลาเรายิงไฟไปโดนอะไรต่างๆเนี่ยการกระจายของเม็ดไฟอ่ะกระจายของไฟ Thermite อ่ะมันจะลดลงนะครับแต่มันไม่ได้ลด damage โดยตรงไงอันนี้เราก็เสียใจไว้หน่อยหนึ่งและก็ดีใจไว้หน่อยหนึ่งก็ได้นะครับมันไม่ได้ลด damage โดยตรงแต่มันแค่ลดการกระจายและถ้าเรายิงเข้าเนื้อเต็มๆเนี่ย ผมว่าไม่แทบจะไม่มีผลเลยนะเพราะว่าลดการกระจายเนี่ยถ้ามันเข้าเนื้อเต็มๆอ่ะมันก็กระจายที่เนื้อบอกว่าถึงระยะการกระจายมันจะลดลงแต่ถ้าเรายิงโดนพื้นโดนกำแพงแล้วกระจายคนเดินเฉียดๆอะไรเงี้ยอาจจะเห็นผลแต่ถ้าเรายิงอัดตัวไปเลยแล้วก็ปล่อยให้ไฟมันทำหน้าที่ของมัน ผมว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับสำหรับ man-o-war ในกระสุน Thermite ที่โดน nerf มาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกปืนหนึ่งเป็นปืนปลาดาบนะครับหรือ swordfish นั่นเองนะครับปืนนี้โดนไม่ใช่โดน buff เอ้ยโดน buff ไปแหละแม็กตัวนี้น่าจะ damage แรงขึ้นนะครับเนาะ เป็นการแม็กตัวนี้มัน burst แบบ5นัดเนาะก็ใครที่เล่น swordfish ก็อาจจะเตรียมเฮกันบ้างแล้วก็ใช้แม็กนั้นเนาะ สำหรับใครที่ใช้เนาะแต่ผมไม่ได้เล่นนะครับก็เฉยๆแล้วกัน LMG ครับ LMG มีกระบอกหนึ่งก็คือเป็นกระบอกแรกของเกมเลยมั้งสำหรับ s36 นะครับ s36 แล้วก็คือ damage ระยะกลางแรงขึ้นนะครับแล้วก็ยิงแขนแรงขึ้นเล็กน้อยไม่มีอะไรอ่ะแค่นี้นะครับก็เฉยๆแล้วก็ pkm นะ pkm นี่อาจจะมีคนหยิบมาเล่นเยอะขึ้นเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่แบบ คนชอบนะครับมัน แต่ง200นัดและยิงค่อนข้างฟินนะครับ ก็คือยิงแขนแรงขึ้นนะครับลดการกระจายตัวของลูกกระสุนลดลงโหบอกเลยว่ายิงไกลเนี่ยฟินแน่นอน อาการกระตุกน้อยลงด้วยเฮ้ย เวลาเราขึ้น scope แล้วแบบอาการกระตุกลดลงเนี่ยมันทำให้ LMG อ่ะมันมี Impact มันทรงพลังมากกว่าเดิมอีกนะเว้ย มันเป็นปืนที่กระตุกยากอยู่แล้วสำหรับเวลาขึ้น scope อยู่แล้ว scope จะเหิน scope จะเบี้ยวเป้าจะเบี้ยว เพราะมันเป็นปืนที่หนักแล้วก็แรงแล้วก็ลั่นโอเคนะครับสำหรับตระกูล LMG ทั้งหลายเนาะในการ buff ลดการกระตุกน้อยลงเนี่ยมันทำให้แม่งผมว่าดีขึ้นเลยอะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแซง Holger หรือยังหรือจะกินพวก top meta ได้ก็ผมก็ยังแบบเฉยๆอยู่นะครับไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า คนที่มี skin มันหรือชอบเล่นอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะหยิบมาเล่นเยอะขึ้นแล้วกันนะครับ กระบอกสุดท้ายนะครับสำหรับปืนเนาะในซีซั่น4ก็จะเป็น LW3 Tundra นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับเนาะ เรียกว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัน buff หรือมัน nerf นะ ที่ผมไปดูใน patch note มามัน nerf เว้ย แต่ทำไมตรงนี้มันขึ้นสีเขียว เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ลงแล้วเพจหลักเขาอัปเดตพอดีเนี่ยก็มา comment ให้ผมด้วยนะครับว่ามัน nerf หรือ buff เนาะแต่เบื้องต้นผมไปดูมาเนี่ย มันเป็นการโดน nerf นะครับก็คือลดระยะเวลาการกั้นหายใจตอนขึ้น scope ลงเยอะประมาณหนึ่งประมาณ 40-50% ได้เลยนะครับระยะเวลาการกั้นหายใจคืออะไรเวลาเราขึ้น scope อะครับ scope เราจะนิ่งในตามระยะเวลาที่กำหนดพอถึงระยะเวลาที่มันสามารถกั้นหายใจได้หรือระยะเวลากำหนดหมดลงอะ scope มันจะส่ายซ้ายส่ายขวาขึ้นลงซ้ายขวา แต่มันลดลงไปเหลือประมาณ 2-3 วิมั้งถ้าเราเล่นปืนนี้เราก็ขึ้น scope พยายามให้อย่าค้างเกิน 2-3 วินะครับไม่งั้น scope อยู่ดีๆถึงเป้าเราจะไม่ขยับมันก็ส่ายนะครับเนาะแต่คนเล่น quick scope ถามว่ามีปัญหาไหมไม่มีครับข้ามไปได้เลยนะครับเนาะมาอีกอันนึงจะเป็น perk เก็บแต้มนะครับเนาะเป็น perk สีเขียวทั้งหมดเลยมั้งก็คือปรับ perk สีเขียว buff มาเยอะอยู่นะครับ perk เก็บแต้มน่าจะเป็น มัน perk สีเขียวเพราะว่า perk เก็บแต้ม perk สีฟ้านะครับ ปกติเราจะเก็บแต้ม2เท่าใช่ไหมครับเนาะแต่แต้มเราจะไม่หายเวลาเราตายเนาะก็เก็บเป็น 1.8 นะครับไม่ใช่ถึงไม่ถึง2และ 1.8 ก็ลดลงเยอะนะครับจะเห็นผลกับอะไรจะเห็นผลเวลาเรา combo กับ score streak ที่แต้มแม่งสูงๆอ่ะนะเช่น EMP Swarm Chopper อะไรเงี้ยที่กินแต้มแบบเยอะๆเลย การที่ลดมา 0.2 เท่าผมว่าเห็นผลนะครับอาจจะเทียบเท่ากับการ kill 1 kill หรือทำประโยชน์ให้ทีม1 action เลยก็ว่าได้นะครับประมาณนั้นเนาะ ก็อันต่อมาก็จะเป็น perk alert อยู่ในสีฟ้าเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด อยู่นี่ perk alert นะครับปกติเนี่ยถ้ามีคนเข้าใกล้เรามันจะกระพริบที่หน้าจอตรง minimap นะครับมันจะกระพริบตรง minimap ไม่ก็ขอบจอแหละผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ มันจะทำให้แจ้งเตือนไวขึ้นครับมันจะทำให้แบบ เข้ามาปุ๊บแจ้งเตือนปั๊บอะไรเงี้ยมันจะไวขึ้นปกติมันจะมีหน่วงนิดน้อยนะครับแต่นี้ก็จะไวขึ้นแจ้งเตือนเราไวขึ้นก็เป็นผลดีนะครับสำหรับคนที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ perk เติมกระสุนหรือ perk Vulture ตัวนี้ครับ perk ตัวนี้ผมไม่ค่อยคนเห็นคนใช้ใน rank นะ แต่ว่าผมเห็นคนใช้แบบในโหมด Hard Point Achievement ที่เขาเก็บ skin เก็บอะไรอะที่มันแบบต้องยิงไว้หลายตัวแล้วกระสุนมันชอบหมดอะ แล้วเรายิงตัวไหนตายเราก็วิ่งไปเก็บกระสุนนะแล้วจังหวะเก็บกระสุนก็จะได้รีเลือดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะรีจาก30หน่วยเป็น40หน่วยก็แรงขึ้นด้วยก็ช่วยให้สายเก็บ skin หรือ คุณผู้ชมที่รับงานรับเก็บ skin ทั้งหลายแล้วก็ใช้ perk ตัวนี้นะครับก็สบายขึ้นด้วยนะครับก็ยินดีด้วยเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ meta จะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวต้องรอคลิป meta season 4นะขอผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนผมขอลองทุกปืนที่แม่งปรับมาก่อนนะครับแต่เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกแต่ละปืนละปืนให้แล้วกันว่าปรับมาเนี่ยมันมีผลอะไรขนาดนั้นไหมนะครับประมาณนี้แล้วกัน เนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับมีอะไรอยากออกความเห็นอะไรนะครับ พูดคุยกันเรื่อง buff nerf meta season 4ยังไงก็พูดคุยกันใต้ Comment นะครับสงสัยอะไรก็ถามได้นะครับส่วนความไวปุ่มแล้วก็ UID ของผมในเกมผมเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะครับเป็นอันล่าสุดทุกอันนะครับเนาะก็อยาก add เพื่อนอยากเอาความไวผมมาใช้อยากเอาปุ่มผมมาใช้ คลิกอ่านอธิบายเพิ่มเติมในใต้คลิปได้เลยนะครับเนาะลิงก์ร้านเติมเกมก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะครับร้าน Richman Shop เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ